สวัสดีค่ะ วันนี้น้องใบบัวนะคะ อยู่บ้าน
เพื่อนมา มีเพื่อน มีใครมาบ้าง
แม่ ยาย ยายตาแม่
วันนี้น้องใบบัวจะมาทำอะไรให้ฟัง
แม่หนัง
จะเต้นจะเต้น เต้นสิ
ไม่มีดนตรี
อย่าดึงค่ะอย่าดึง อย่าดึง
ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำตัวนะครับ ชื่อเล่นชื่อเบนนะครับ ชื่อ จริงผมจะไม่บอกนะครับ
น้องเบสทำอะไรได้บ้าง มีความสามารถพิเศษอะไร
ผมมีความสามารถ เล่นเกมครับ
เล่นเกมอะไร Roblox หรือ Free Fire
Roblox ครับ
Free Fire เล่นเป็นไหม
เล่นเป็นครับ
อ๋อ cast เกมแล้วไปกี่ครั้ง
สามครับ
สามครั้งแล้วเหรอ ลง YouTube หรือเปล่า
ยังครับ
โอ้ น้องเบสอยู่ปอไหน
ปสองนะครับ
ชอบวิชาอะไร
คณิตคิดเร็วครับ
โอ้โห วิชาภาษาอังกฤษชอบไหม
ไม่ค่อยครับ
คุณครูประจำชั้นชื่อว่าอะไร ชื่อเล่นก็ได้ ผู้หญิงหรือผู้ชายคุณครูน่ะ
ผู้หญิงครับ
เหรอ สวยไหม
ไม่ค่อยครับ
ใจดีไหม
ใจดีครับ
อ๋อ น้องเบสเคยโดนคุณครูตีไหม
ไม่ครับ
เพราะว่าน้องเบสเป็นเด็กดีแล้วก็เรียนหนังสือเก่งใช่ไหม
ครับ
โอ้ ชอบคณิตคิดเลขเร็วไปแข่งขันได้ไปแข่งขันไหม
ยังครับ
จะไปแข่งขันตอนไหน
ไม่รู้ครับ
เหรอ คุณครูซ้อมไว้เฉยๆเหรอ
ครับ
โอ้ น้องบุ๊กเรียนน้องเบสเออน้องเบสเรียนอยู่โรงเรียน อะไร
บ้านนาหวายครับ
ตำบล ตำบลอะไร โรงเรียนบ้านนาหวายตำบล ท่าก้อนอำเภออากาศอำนวย จังหวัด สะ
กลนคร
เก่งมากอ่ะเอาไว้แค่นี้แหละ
บ๊ายบายครับ